สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้ได้ไพ่ใหม่มาอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ช่องนี้ไม่ใช่ช่องขายไพ่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็หลังจากที่เราสั่งไพ่มาเราก็จะค่อยๆทยอยเอาไพ่ออกมาเปิดนะคะ ไพ่ใหม่ใกล้ฉัน <laughs> Moon Shadow นะคะ อันนี้สวยอะชอบความแบบดูออกแนววินเทจวินเทจหน่อยนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ไพ่ใหม่กัน กับหัวข้อ อ๋อ สวยจังเลย มีคู่มือด้วยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันนี่แหละ อันนี้หลังไพ่นะคะ เผื่อใครสนใจเผื่อหน่อยอาจจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ทุกคน ขออนุญาตแกะ อันนี้ก่อนนะ โอเค <laughs> พอดีไปปิดไฟที่มันสะท้อนแสงนะคะ ทุกคนดู สวยงาม ไพ่ใหม่ใกล้ฉัน <laughs> ก็เพื่อไม่ให้ทุกคนจำเจนะคะ เราก็ต้องได้มีการหาไพ่ใหม่ๆมานะคะ ในการเปิด เพื่อที่จะเหมือนกับได้เปลี่ยนแปลงอรรถรสเนาะนะคะ เปลี่ยนแปลงอรรถรส เปลี่ยนแปลงสิ่งที่มองเห็นให้ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น มาดูกัน ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้การเปิดไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่น แล้วก็ตรงประเด็นกับคำถามที่ว่านะคะ ความรู้สึกของคนรอบข้างที่เขามองมาที่เราเนี่ยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้าง เราเป็นคนยังไงในสายตาคนอื่นๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคนทุกคนนะคะ ทั้งสนิทหรือไม่สนิท ถ้าเผื่อว่าการที่เราแสดงออกอะแต่ละคนเนาะเราก็แสดงออกกับแต่ละคนแตกต่างกันไปเนาะแต่ละคนเขาก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันไป ทั้งๆที่เราเป็นคนคนเดียวกันนะ เราเป็นคนคนเดียวแต่ว่าเราขนาดเรายังแสดงออกกับคนอื่นๆ แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นแน่นอนอยู่แล้ว คนอื่นๆที่เขามองเรามา เขาก็มองแตกต่างกันไป บางทีคนสนิทกับคนที่ไม่สนิทเขาก็จะมีความรู้สึกนะคะ เขาเรียกว่ามีความรู้สึก มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนคนหนึ่งเราอาจจะมีหลายบุคลิกในการที่จะแสดงออกกับคนอื่นๆ มาดูกันว่าคนรอบข้างเขามองว่าเราเป็นคนอย่างไร โอ้โห เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการหาเงินน่ะนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง บางคนต้องบอกไว้เลยว่าบางคนอาจจะเป็นเดอะแบกของบ้าน เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนะคะ มีความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย แต่ที่เด่นๆเลยที่คนอื่นๆเขาเห็น ที่เขาสัมผัสได้เลยก็คือคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการบริหารจัดการการเงิน การหาเงิน การหารายได้ หรือว่าเป็นในลักษณะของเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง นะคะ หนักเอาเบาสู้นะคะ ที่หัวเป็น infinity เนี่ยความหมายเลยก็คือเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ คิดหาสิ่งต่างๆทำอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพราะบริบทของความจำเป็นในเรื่องของ ภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ หรือบางคนนะคะ บางคนเนี่ยใช้ชีวิตถ้าเป็นใช้ชีวิตของตัวคนเดียวเนี่ยแฮปปี้มีความสุขดีนะคะ เปย์ตัวเองได้อะไรได้ แต่ก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนา ไม่หยุดที่จะทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่สามารถที่จะทำให้เกิดรายได้ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ มีรายรับเข้ามาเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะทำ คุณดูแฮปปี้ คุณดูมีความสุขนะคะ เพราะบางคนเนี่ย การที่เรามีภาระหน้าที่หรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ แล้วเราต้องได้ทำเพื่อคนอื่นๆ หรือว่าต้องได้ทำอะไรมากมายเนี่ยนะคะ บางทีมันจะแสดงออกมาในลักษณะที่เป็นพลังงานลบนะ มันจะเป็นในลักษณะเฮ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ทำไมเราต้องได้ทุ่มเท ทำไมเราต้องเป็นคนที่ต้องได้หาเงินมากกว่าคนอื่น ทำไมเราต้องได้รับผิดชอบเงิน รับผิดชอบค่าใช้จ่ายมากกว่าคนอื่น พอเราคิดอย่างเงี้ย พอบางทีบางคนคิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแสดงพลังงานลบออกมาในลักษณะของความเบื่อหน่าย ความไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน หรือว่าทำอะไรก็รู้สึกว่าทำไปแบบผ่านๆให้มันเป็นวันต่อวันไป แต่พลังงานของคุณนะคะ คุณมีความสุขกับการได้หาเงิน <laughs> คุณมีความสุขที่คนอื่นๆจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบหาเงินเก่งขยัน คือทำงานเหมือนกับเป็นหนี้แบบร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย ทำไม่อยู่นิ่งอ่ะ ไม่จบไม่สิ้น คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะที่อาจจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบชอบอ่ะ ชอบทำอะไร มีความคิดแปลกแปลกใหม่ออกไปนะคะ เห็นอะไรที่เป็นโอกาสเป็นลู่ทางคุณก็ทำหมดแหละนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของบางคนก็อาจจะเห็นในโพสต์ต่างๆของคุณประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะเห็นแล้วเขาก็จะมองว่า ไม่ยอมหยุดนิ่งเลยเนาะ อาจจะมีงานแบบทำงานประจำแล้วมีงาน 1 2 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ย ทำอยู่เสมอ คนอื่นๆรอบข้างเขามองว่าคุณเป็นคนยังไงเห็นไหม <laughs> หนักไปที่เรื่องการทำมาหากิน เรื่องการเงิน นะคะ หน่อยว่าคุณน่าจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการบริหารจัดการการแบบหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเสมอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการประสานงาน หรือคุณอาจจะมีความโดดเด่น คนอื่นๆเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเป็นฝ่ายประสาน นะคะ ประสานงานอาจจะเป็นในลักษณะของเป็นคนกลางก็ได้นะ บางคนก็อาจจะทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะ การเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนายหน้านะคะ ต่างๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ หนักมาในเรื่องของคนอื่นๆเขามองว่าคุณเก่งในเรื่องของการหาเลี้ยงชีพชอบอะนะคะ มีความสนุก เหมือนกับทำงานแบบคือชีวิตจิตใจอะเป็นอะไรที่ <laughs> เก่งมากๆ แล้วหน่อยว่าคุณมีความโดดเด่นนะ ในเส้นทางที่ตัวเองทำเขามองว่าคุณมีความสุขอะกับสิ่งที่คุณได้รับภาระสิ่งที่คุณทำอะคุณดูเป็นเหมือนกับคนที่เฉิดฉายทำอะไรแล้วก็ค่อนข้างที่จะ perfect ทำอะไรแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกมาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ นะคะ เก่งในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวการหาเงิน โอ้โห เดี๋ยวนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณเป็นใคร เนี่ย ตอนแรกก็2เหรียญ2เหรียญ3เหรียญแล้วก็1เหรียญ1 2 3ทุกคน โอ้โห ถ้าจะเรียงหรือไม่เรียงก็ได้แต่มันคือ1 2 3อ่ะ คุณเป็นคนที่ โอ้โห ในสายตาคนรอบข้างหน่อยว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีโอกาส แล้วก็มีโชคในเรื่องของการหยิบจับทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองอ่ะ มันมาเป็นเงินที่มาจากสวงสวรรค์นะคะ เป็นเงินที่คุณแบบพร้อมที่จะรับ คือหน่อยต้องบอกว่าคนที่เขามีโอกาสเข้ามามีความสำเร็จหรือว่าการประสบความสำเร็จหรือการได้รับโอกาสอ่ะ เราก็ไม่ใช่คนอยู่กับที่นะคะ เพราะเขาเห็นว่าสิ่งที่คุณคู่ควรน่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาเห็นว่าสิ่งที่คุณได้รับอ่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรค่ะ เพราะคุณไม่หยุดนิ่ง ไม่หยุดนิ่งทั้งการ action แล้วก็การใช้สมอง การใช้ความคิด การพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองไม่พอคุณยังพาทีมงานพาคนอื่นๆ ไปได้ไกลอะค่ะ ในสายตาคนรอบข้างเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของพาทีมไปได้ไกล พาลูกน้องพาบริวารนะคะ หรือเป็นคนประสานงาน หรือคนที่ทำอะไรแล้วหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง คุณเหมาะสมแล้วก็คู่ควรค่ะ นะคะ คนรอบข้างเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง ไม่ได้รอให้อยู่ ไม่ได้รอให้โอกาสวิ่งเข้าหา แต่คุณเป็นคนที่วิ่งเข้าหาโอกาสเสมอ พอลงมือทำ พอ take action อะไรไปอ่ะ มันก็เลยเหมือนกับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่จริงๆแล้วเอาจริงๆไหมคะ จริงๆแล้วคุณก็เหนื่อยแหละในหลายๆครั้ง หรือว่าบางทีก็รู้สึกแบบทำไมอะไรอะไรทุกอย่างก็ต้องเป็นเรา ทำไงได้ล่ะคะ ในเมื่อการที่เราทำอะไรทำออกมาแล้วมันประสบความสำเร็จแล้วมันดูดีอ่ะ ทำออกมาแล้วแบบเป็นที่พอใจหรือเป็นที่แบบ นะคะ สนใจของคนอื่นๆ มันก็ต้องมีโอกาสเข้ามาหาคุณเสมอ นะ เป็นคนมีโชคอ่ะ โชคดีในเรื่องของการเงิน คนอื่นๆเขามองว่าคุณเป็นคนโชคดีในเรื่องของการเงิน ไม่ได้เป็นในลักษณะของ การลุ้นรางวัลหรืออะไรอย่างเดียวนะ เป็นในลักษณะของเหมือนกับพอคิดที่อยากทำอะไรแล้วพอหาโอกาสพาตัวเองไปอยู่ในจุดจุดนั้น แล้วคุณก็มักที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับเลือก หรือได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอค่ะ ไพ่ออกมา3ใบ1 2 3เป็น เอ๊ะ หรือหน่อยสับไม่ดี เพราะหน่อยสับทั้งสับทั้งคลี่ทั้งอันนี้ทุกคนเห็นแล้วเนาะ ถ้าออกมาเป็นเหรียญอีกเนี่ยหน่อยจะสับใหม่แล้วนะ <laughs> หน่อยว่าหน่อยสับเยอะแล้วนะ เหรียญอีกไหม โอเค <laughs> ไม่เหรียญ <laughs> เนี่ยถ้าเหรียญอีกนี่คือหน่อยจะแบบว่าหน่อยจะสับใหม่เลยหน่อยก็ว่านะคะ หน่อยก็ว่าหน่อยสับดีแล้วนะ ทุกคนใช่ไหมทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ มีการเถียง ในสายตาคนรอบข้างเขามองว่าคุณเป็นคนยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนมีความสุขค่ะ 9ถ้วยคือคนที่เติมเต็มตัวเองได้ คุณเป็นคนที่มีความสุขถึงแม้จะอยู่คนเดียว บางคนอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว บางคนอาจจะโสดมานานไม่ได้คิดอยากที่จะเปิดใจ หรือบางคนก็อาจจะมีคู่เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าคุณมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ นะคะ เพราะว่า9ถ้วยนี่คืออีก1ถ้วยก็เต็มแล้วอะเป็นคนที่เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ เป็นคนที่ไปไหนมาไหนคนเดียวได้ เป็นคนที่สามารถที่จะนะคะ เผื่อแผ่ energy พลังงานดีๆไปให้กับคนอื่นๆ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนอื่นๆเขาอยากที่จะเข้าหาคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือพื้นที่เซฟโซน คุณคือพื้นที่ปลอดภัย คุณคือที่ที่เขารู้สึกว่าพอมาอยู่ใกล้แล้วอะถึงจะปรึกษาพูดคุยนะคะ หรือว่าคบค้าสมาคมด้วยอะคุณไม่ใช่คนที่จะไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่น เพราะว่าพลังงานของคุณที่สื่อออกมาเป็นในลักษณะของคนที่ฉันมีความสุขแล้วฉันไม่จำเป็นต้องไปเบียดเบียนใครอะค่ะ ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันเป็นแล้ว ไม่ได้มีความคิดอยากที่จะไปแข่งแย่งชิงดีหรือไปอิจฉาริษยาใคร คุณไม่ใช่คนที่อิจฉาริษยาใครอะค่ะ นะคะ พลังงาน energy ของคุณ โอ้โห พลังงานของใครเนี่ย เติมเต็มตัวเองได้หาความสุขได้ด้วยตัวเอง ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะนะคะ เป็นเงินเป็นทองนะคะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่พาตัวเองไปได้ แต่ว่าพาคนที่ตามหลังพาคนที่ บริวารต่างๆไปด้วยได้อะ เติมเต็มตัวเองได้นี่คือถือว่าดีมากๆเลยนะคะ คนที่สามารถหาความสุขโดยที่ไม่ต้องไปยึดติดกับใครอ่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ อีกใบหนึ่งสิ 8ถ้วย9ถ้วย นะคะ ขอดูก่อน ว่าถ้วยอีกไหม โอเค ดาบไม่ใช่ละ <laughs> ถ้าเป็นถ้วยอีกแสดงว่าหน่อยสับไม่ดี <laughs> อ่ะ8ถ้วย เพราะด้วยความที่คุณเป็น9ถ้วยไงคะ คุณเป็นคนที่ สามารถเติมเต็มตัวเองได้ สามารถที่จะหาความสุขได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นในสายตาคนรอบข้าง เขาจึงมองว่าคุณเป็นคนที่เมื่อเกิดความทุกข์แล้วคุณสามารถที่จะ ละทิ้ง เดินหนี ไม่สนใจ คือคุณเป็นคนที่เศร้าไม่นาน ถ้าพูดง่ายๆ เป็นคนที่เศร้าไม่นาน เป็นคนที่อยู่กับความ เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบัน เป็นคนที่เลือกที่จะนะคะ เก็บเกี่ยวเฉพาะความสุขกับพลังงานบวก อะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นพลังงานลบ อะไรที่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าทำเท่าไหร่ถมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็มอ่ะ คุณจะไม่อยู่ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเสียเวลา เพราะคุณยังมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณต้องทำ คุณยังมีอะไรหลายๆโปรเจกต์ที่คุณอยากที่จะลงมือนะคะ แล้วคุณก็ยังมีใครหลายๆคนที่เขาอยากที่จะ ตามติดชีวิต หรือว่าเป็นในลักษณะที่อยากจะทำแบบคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่คุณจะไม่เก็บความทุกข์ไว้นาน อะไรที่รู้สึกไม่โอเคคุณตัดออก อะไรที่รู้สึกว่าโอเคคุณเก็บเอาไว้นะคะ ก็เลยทำให้แบบ ไม่ค่อยที่จะมีเรื่อง toxic เพราะว่าในหัวสมองอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องของความรู้สึก ของสิ่งต่างๆอะค่ะนะคะ ในหัวสมองช่วงนี้นะคะ 3 ใน 5 ในหัวสมองมีความ alert ตลอดเวลา มีแต่ความคิดอยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากจะทำให้ตัวเองมีความมั่นคง หาความมั่นคง หาความสุขให้กับตัวเอง ทุกๆวินาทีสำหรับคุณคือมีค่าเสมอค่ะ ในสายตาคนรอบข้างพลังออกงานออกมาค่อนข้างที่จะ เป็นบวกเกือบทั้งหมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของคนที่เขา อาจจะมีอคติ หรือคนที่เขาอาจจะคิดไม่ดีกับเราอ่ะ เขาจะมองว่าเราเป็นคนเห็นแก่เงิน เขาจะมองว่าเราเป็นคนที่ โฟกัสแต่ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร ผลตอบแทน คุยธุรกิจหรืออะไรก็จะเป็นในลักษณะที่ต้องมีมาตรฐาน ต้องมีความยุติธรรม ต้องมีความสมดุล ประมาณว่าถ้าอยากได้อะไรก็คือต้องแลก ต้องมีการแลกเปลี่ยน เป็นผู้ให้และผู้รับเท่าเทียมกัน คุณจะเป็นคนที่จะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบนะคะ ต้องวินวินด้วยกันทั้งคู่ ถ้าทำข้อตกลงอะไรคุณกับเขาก็ต้องได้ผลประโยชน์ร่วมกัน จะไม่มีการแบบยอมให้อีกฝ่ายเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียสละ หรือว่ายอมเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งประสบความสำเร็จไม่ใช่ เพราะคุณอยู่คงตรงกลางค่ะ คุณเป็นคนที่ถ้าทำอะไรอ่ะต้องชัดเจนต้องจริงจัง แล้วมันก็เลยอาจจะทำให้บางคนที่เขาอาจจะมีอคติหรือว่าคิดไม่ดีหรือว่าเห็นเราเป็นคนที่ไม่ดีอะค่ะ คนที่มีอคติ บางทีเราทำสิ่งที่ถูกมันอาจจะไม่ถูกใจเขาอย่างเงี้ยไงคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง8ถ้วยมันเป็นในลักษณะของถ้าคนที่เขาคิดไม่ดีคิดอคติต่อเราเขาจะมองว่าเราเป็นคนที่ไม่สนโลกไม่แคร์ใครแต่จริงๆเราแคร์นะคะแต่เพียงแต่ว่าบางคนน่ะไม่คู่ควรกับความจริงใจที่เรามีให้ไง อันนี้มันต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะคะอย่าใจดีกับใครเพื่อให้คนอื่นเขามาเอารัดเอาเปรียบได้นะคะโลกทุกวันนี้มันต้องมีความอลุ่มอล่วยกันก็จริงแต่ว่ามันต้องมีความเสมอต้นเสมอปลายมันต้องมีความเสมอภาคมันต้องมีความสมดุลการที่เราเป็นผู้ให้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องให้ตลอด นะคะมันต้องมีการทั้งให้แล้วก็การรับเท่าเทียมกันเห็นไหม2เหรียญกับ3เหรียญเนี่ยมันต้องแบบ balance ปรับ balance ให้กับชีวิตเพราะฉะนั้นคนที่เขามองคุณในทิศทางที่ดีคนที่เขาสนับสนุนชีวิตของคุณน่ะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเป็นคนที่มีความยุติธรรมเป็นคนที่ขยันหาโอกาสให้กับตัวเองได้แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แค่นี้เลยที่คนอื่นๆที่คนรอบข้างที่เขามีพลังงานบวกกับเราเขาคิดกับเราแบบนี้เพราะคนที่มีพลังงานบวกยังไงเขาก็มองว่าเราทำเพราะว่าเราก็ไม่ได้เบียดเบียนใครสิ่งที่เราทำไม่ได้เบียดเบียนใครเขาก็รับรู้ได้เขาก็สนับสนุนเขาก็ยินดีแต่คนที่ไม่ยินดีถึงเราทำดีเขาก็ไม่ยินดี <laughs> เอาหน่อยจะใส่อารมณ์ทำไมไม่ได้ใส่อารมณ์ค่ะ เพราะว่าเรามาถาม ไพ่ในสายตาคนอื่นๆว่าเขามองเขารู้สึกกับเรายังไงใช่ไหมเหรียญมันมี2ด้านนะคะแน่นอนอยู่แล้วมีคนรักเราก็ต้องมีคนไม่ชอบเรานะคะมาให้ไพ่ ยานโลกแนะนำสัก3ใบดีกว่า นะคะว่าจริงๆแล้วพลังงานของคุณเนี่ย พลังงานของคุณเป็นอะไรที่แบบ happy happy มากๆเลยนะคะอะไรที่ไม่ดีก็แค่เดินออกมาอะไรที่เติมเต็มเราไม่ได้อะไรที่ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ชีวิตเราได้อีกแล้วเราก็แค่เปลี่ยนถ่ายเราก็แค่หาใหม่เราก็แค่หาสิ่งที่มันใช่แล้วมันเหมาะสมกับเราอะสิ่งที่คู่ควรนะคะ เราเป็นผู้ที่เลือกได้นะคะ เราเป็นคนที่เลือกได้เลือกเส้นทางของตัวเองได้เลือกว่าเราจะคบใครเลือกว่าเราจะให้ค่าใครเลือกว่าเราจะทำอะไรแล้วทำให้เราเกิดความสุขที่สุดเนี่ยเราเลือกได้ค่ะชีวิตของเราเราเลือกเองค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกไม่โอเคก็แค่ปล่อยผ่านแล้วก็ไม่สนใจเดินหนีค่ะหากเรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเราก็แค่รับฟังแต่ไม่ตอบโต้แค่นั้นเลยเพราะการที่เราไม่ตอบโต้ไม่ได้หมายความว่าเราแพ้เพียงแต่ว่าเราชนะใจตัวเองแล้วเราก็สามารถที่จะเอาชนะนะคะความ เขาเรียกว่าอะไรอคติ นะคะเอาชนะอคติหรือว่าเรามี EQ นะคะมีการยับยั้งชั่งใจได้มีสติสัมปชัญญะมีวุฒิภาวะ นะคะเพราะคนบางคน ปะทะไปก็เสียเวลาค่ะเสียเวลาเสียเวลาเสีย คำพูดเขาเรียกว่าอะไรเสียน้ำลายเนาะ <laughs> นะคะ ก็ยังมาถอดจิตอยู่ดี ก็ยังมาอึดอัดถอดจิต แต่พลังงานรอบข้างดี คุณนะคะ คนอย่างคุณนะคะ หน่อยจะบอกเอาไว้เลย คนที่จะมีผลต่อความรู้สึกคุณ คนที่จะมีผลต่อชีวิตคุณคือตัวคุณเองค่ะ <laughs> เพราะอาจจะด้วยเป็นคนที่ลงมือทำอะไรมากมาย เป็นคนที่วิ่งหาโอกาสให้กับตัวเองเสมอ บางทีคนที่มีความสุขในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะ คุณเชื่อไหมว่าคนพวกเนี้ย สิ่งที่จะทำให้ตัวเองแบบ มีความทุกข์หรือว่าเครียดหรือว่าอะไรก็คือเป็นคนที่ ทำอะไรเยอะเกินไป บางทีทำอะไรเยอะเกินไป นู่นก็อยากทำ นี่ก็อยากทำ มันเกิดการแบบ ไม่ได้พักอะค่ะ ทั้งที่จริงๆแล้วชีวิตของคุณดูจากพลังงานน่ะ มันเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยว แล้วเป็นคนที่เห็นไหม โชคดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อยู่ในจุดที่แบบบางทีอะเปย์ตัวเองก็ได้นะคะ ให้รางวัลตัวเองบ้างก็ได้ พักบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาของชีวิตของคนที่แบบประสบความสำเร็จแล้วก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วอะ เพราะฉะนั้นหน่อยถึงบอกว่าสิ่งที่จะมีผลต่อชีวิตเราไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ เป็นตัวเราเองทั้งนั้น ถึงแม้ขนาดจะนอนพักอยู่ก็ยังแบบ ถอดจิตมันเป็นในลักษณะของคนที่มีอะไรให้คิดเยอะ ไม่คิดเยอะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ยไม่ใช่แค่ในสายตาคนอื่นนะ ตัวตนจริงๆของคุณนั่นแหละ เป็นคนที่แบบเห็นไหมคะ ความคิดไม่เคยหยุดนิ่งอ่ะ เพราะฉะนั้น นะคะ คำแนะนำของไพ่ยานโลกเลยก็คือจงปรับ balance ให้กับตัวเอง ถ้ามันถึงจังหวะเวลาที่ต้องได้เก็บเกี่ยว ต้องได้กิน ต้องได้ใช้สิ่งที่เราหามา ก็ถึงเวลาก็ พักบ้างค่ะ นะคะ เก็บเกี่ยวความสุขบ้างนะคะ อย่าปล่อยให้ ความสุขมันหล่นหายในระหว่างทางนะคะ เพราะหน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่มีพลังงานแบบนี้ค่ะ ไม่ตกต่ำหรอกค่ะ มีแต่จะเพิ่มพูน แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะได้ หยุดใช้สิ่งที่คุณหามาไหม แค่นั้นเอง โอกาสยังมีเข้ามาเสมอ แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่รอโอกาสด้วยสิ เป็นคนที่วิ่งเข้าหาโอกาสอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมความสุขระหว่างทาง อย่าลืมให้รางวัลตัวเอง อย่าลืมนั่ง ชมเชยผลผลิต นะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตที่ตัวเองทำ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกๆคน อย่ามัวแต่หาจนไม่ได้ใช้นะคะ เพราะความสุขของเราไม่ใช่แค่หาอย่างเดียวมันต้องได้ใช้ไปด้วย แล้วก็หาไปด้วยนั่นแหละมันถึงจะเป็นความสุขที่แท้จริงของเรานะคะ โอเคค่ะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ หน่อยไปละค่ะ บ๊ายบาย